คลอดแล้วกุ๊บกิ๊บให้กำเนิดลูกสาวคนที่สองตั้งชื่อว่าน้องเป่าเป้ นับเป็นอีกหนึ่งวันดีๆในครอบครัวสุดอบอุ่นของหนุ่มบี้และภรรยาสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์หลังจากรอคอยประคบประหงมดูแลท้องลูกคนที่สองมาเป็นอย่างดีในที่สุดก็ถึงวันที่ทั้งคู่รอคอยโดยล่าสุดหนุ่มบี้ได้โพสต์ภาพแห่งความยินดีเป็นภาพภรรยาสาวที่อุ้มลูกน้อยแบบเบาะแรกเกิดอยู่ในอ้อมกอดลงในอินสตาแกรมพร้อมข้อความว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลาลีน่าซีน้ำหนัก 3,060 กรัม ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆของครอบครัวนี้ที่ติดตามกันมาตลอดก็ตื่นเต้นและเข้ามาแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่กันอย่างล้นหลาม ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ